ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ไป สวนรถไฟกันนะครับ ยังชาร์จอยู่เลย ปะ วันที่สามสิบเอ็ด last day of the year we go running.
ที่เราสามารถเลือกได้ว่าอยากให้ตัวละครเป็นยังไง และแต่ละตัวละครก็มีจุดเด่นของ skill ที่ต่างกันออกไป และสุดท้ายทั้งหมดสิ่งที่อยากทำก็เลือกกินไม่ได้เลย แต่ถึงจะมองข้ามซึ่งผมคาดว่าเนื้อเรื่องของเกมน่าจะจบจริงๆและจากการมากับเกมที่มีการยิงมุก มีการช็อต feel กันอยู่ตลอดครับ Suicide Squad มีส่วนที่ดี และก็มีปัญหาในหลายจุดอย่างระบบการต่อสู้ที่ไม่น่าตื่นเต้นแต่เล่นแล้วก็เพลินๆฟรีๆดี เนื้อเรื่องที่มีการยิงมุกตลก แต่ก็มี plot armor ที่หนามาก ความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มันเลยออกไปทางกลางๆ
ถึงแล้วครับ ข้ามไปกินข้าวเลยได้ปะ หิวมาก
สั้นๆเลยอ่ะ
ดีแล้วพี่
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ผมตัด ผมตัดปีละสองรอบ
มา ตัดผมทีละสองรอบ
<laughs> ต้นปีกลางปี
ยอด ว่า
ตีห้าห้าสิบ วันที่ สามสิบเอ็ด
ผมอะ เฮีย
เฮ้ย
เมื่อกี้แม่งทักพี่ยังจำไม่ได้
ทักกันสาม ทักกันสามคนละ
ใครวะหันไป
ทักกันสามคนละ
กูว่ากูคุ้นๆนะแต่ว่ากูไม่ใช่ไม่แน่ใจโอ้โหนึกว่าผมยาวจะได้เอาไปใช้
แน่แน่
นั่นแหละวิ่งผมไม่ต้องไปเป๊ะขนาดนั้นหรอก ผมก็ห้าห้าแปด
ฮะ
แปลกก็วิ่งหก คำนวณยาก
วอร์มครับไป
แต่มันหาเองไม่ได้ไง
นี่เลี้ยงจุลินทรีย์ว่ะเฮียกูก็นึกว่าเลี้ยงตัวอะไร
ตลกอ่ะ เฮ้ยมีอีกพี่คนหนึ่งอ่ะแฟนเขาเป็นตำรวจ แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะมันก็บอกว่าเนี่ยต้องไปต้องไปเลี้ยงเซ
เมื่อกี้เหมือนเดินมาพร้อมๆกันเลยนะ ดูไปก็ไปก็ไปดิก็ไม่ไปก็ยืนอยู่นี่แหละ
เออเอายังอ่ะ
เอายัง
อ่ะตั้งขบวนนะตั้งขบวนตั้งขบวน
ไปได้แล้วไม่มีแล้ว
ลูกค้ามาเพิ่มไม่มีแล้ว
นี่ลูกค้าเยอะวิ่งก็เต็มสวนแล้วเนี่ยเขาวิ่งไม่ได้กันหมดแล้วเนี่ย
สองแถวพอนะ เดี๋ยวผมจะโดนเดี๋ยวจะโดนด่าว่าหาว่าเรียงกระดาน
เออเอายัง
หวานเย็นแล้วนะ
อ้าวผม เก็บ
เขามีช่องไหมเขามีช่องนะ
ฟุต
ฝากช่องเลยได้ไหม
เอาใครจะฝากไหม พูดมาได้เลย เออ
ฝากช่อง I Run to Eat ด้วยนะครับ นั่นแหละคือหน้ามีช่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เฮ้ย อันนี้คุณมาท่า
เฮียก็กูหลงอ่ะก็กูหลุดเลนแค่นั้นเอง
หลุดไปไหน
จากตอนแรกกูขับมานี่สิบโล
เลี้ยวผิดรอบหนึ่ง ยูเทิร์นสิบห้าโล
พอกูเลี้ยวผิดกูขับไปอีกสิบสามโลอ่ะ
ยูเทิร์นแบบยาวไกล เห็นเจอพี่ตูนปะ
หึ
เจอพี่ตูน
จะครบแล้ว เป็นเวลา เจ็ดโมง แดดกำลังดี อากาศดีมากวันนี้ โหลท้าย โอ้
คนเราอ่ะมันไม่เท่ากัน เหตุ recovery ของผมเนี่ยก็
เป็นไงครับ New พี บี ไหม
New พี บี พี่แบงค์กดให้ครึ่งหลัง
ไง เย็ดเค หมดจัด ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อาบน้ำไม่อาบน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ นั่ง hang out กับ พี่ๆในทีม ก็มีบางคนที่เสร็จแล้วเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้ก็รอให้เขาเสร็จหมดนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า วันนี้ก็อากาศดีนะ แบบ เย็นเลยอะแล้วก็วิ่งวันนี้โปรแกรมมันวิ่ง easy ก็วิ่งกัน สบายๆเออแบบว่า รับขวัญปีใหม่ enjoy นะครับ ก็ มี หลังจากวิ่งเสร็จอ่ะก็มีอันนึง ที่ผมจะใช้ประจำก็คือสเปรย์ดับกลิ่น รู้สึกว่ามันต้องพกอ่ะเพราะว่าเราวิ่งมาเปียกๆเงี้ยมันจะเหม็น เรารักษากลิ่นกันนิดนึง แล้วก็กันแดดนะครับ กันแดดผมใช้เป็นอันนี้ แบบฉีดแล้วมันเย็นๆอ่ะมันแบบรู้สึกดีถ้าแบบเอาถ้าลองรันอะไรเงี้ยเอามาฉีดก็ โอเคมากอันนี้ก็ฉีดจริงๆฉีดไปแล้วตอนก่อนวิ่ง นะครับก็ฉีดเพิ่มอีกนิดนึง กันกันไว้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นปาก เพราะว่าเราแบบ วิ่งวิ่งแล้วมันก็จะมีแบบบางทีมันมีความเหม็นของ ความเหม็นของ เหงื่อไอ้ความเหม็นของน้ำลายอะไรเงี้ย แล้วอันนี้ของหน้านะครับ รอกินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับ หิวตั้งแต่ หิวตั้งแต่เช้า ก่อนวิ่ง
จริงหิวแต่ก่อนวิ่ง น้อง
น่ารัก
พี่ปกติหมามันเข้าได้ตรงไหนบ้างหรอ
มันจะมี dog park ข้างๆเหมือนพอเราเลียบมาโค้งสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ เออเออ
dog มันจะเห็น dog park ตรงนั้นแหละ
อ๋อ ก่อนอีศูนย์เลยนั่นปะ
ใช่ แน่นเอียด
ไม่ต้องหันมาหาฉันนะ
กับเอฟคบกันนานยังครับกี่เดือน ไม่ทันกล้องไม่ทัน
ทัน
แล้วเอาหน้าตัวเองเข้าไปด้วย
อ้าวต้องมีส่วนร่วมกูต้อง participate ทีมไปลงไงก็เลยแบบลงตามตาม
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
ดี
เออ ว่ายังคิดละเดี๋ยว ซี เอ็ม จะไม่ ซี เอ็ม ห้าดีกว่า ฉันไปวิ่งกับเธอดีกว่า ซี เอ็ม ห้า เดี๋ยว ซี เอ็ม แล้ว ไหนรีวิว
เนื้ออันนี้เป็นเนื้อจากฮอกไกโดนะครับ ก็สังเกตเนี่ย ลายเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดที่ได้รับการเลี้ยงมาด้วย เบียร์นะครับเบียร์ญี่ปุ่นครับเป็นคราฟต์เบียร์ อ่ารู้ครับไข่ดาวนะครับทอดด้วยน้ำมัน น้ำมันเนี่ยไม่ใช่น้ำมันธรรมดานะครับน้ำมัน น้ำมันพืชอ่า น้ำมันพืชเนี่ยก็จะคนเป็นมังสวิรัติก็จะทานได้ ส่วน เนี่ยลองชิมดูลองชิมดูนะครับ สัมผัสแรกเนี่ย อืม
อร่อย
ข้าวเนี่ยเป็นข้าวมาจาก ที่ราบสูงมองโกเลียซึ่งเป็นญาติกับไทย ก็จะมีความสายพันธุ์เขาเรียกว่า มีความเป็นข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวญี่ปุ่นแต่ไปปลูกที่มองโกเลีย
อยากรู้ว่าจบกี่โมง
เนี่ยเผื่อไป
เผื่อผ่านตัวเป็นเขาเรียกอะไรรีวิวอาหาร
ผมว่าได้อยู่นะ
เออได้อยู่
ได้แค่ตอน
สาธยาย
คลิปเดียวพอแล้วอย่าทำอีกนะ
มากินกาแฟนะครับ
ไม่งั้นขอน้ำแข็งด้วย แล้วมันจะกลายเป็นอเมริกาโน่เย็นที่ลดห้าบาท
แต่ว่าค่าน้ำแข็งห้าบาท
ไม่เคยกินปกติกินกาแฟวันละสองแก้ว
อยากลองอยากลอง
แก้วที่สอง
เจอกันครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วจะเอาแปด
ไปกลับบ้าน สิบโมง วัยรุ่นส่วน ส่วนรถไฟ ก็ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้วิ่งไป สิบห้า โล ตอนแรกจะวิ่ง สิบ แต่ว่า วิ่งเกินไปหน่อย ก็สนุกดีนะครับ ก็เหมือนแบบมา catch up กับเพื่อน มา catch up กับพี่แบงค์นะครับ ก็สนุกดีครับ มาวิ่งกับทีม สนุกสนานกันไป ก็เดี๋ยว เดินทางกลับบ้าน ก็รู้สึกว่า การมาวิ่งทุกครั้งอะไรเงี้ย มันก็วิ่งคนเดียวได้ นะ แบบการวิ่งทุกครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่า เหมือนพอเรามา สวนอะไรเงี้ย เรา นัด กับเพื่อนกับทีมมาวิ่งอะไรเงี้ย มันก็จะ สนุกขึ้น แล้วก็ เออเหมือนรู้สึกว่า session ในการวิ่ง session นั้นอะไรเงี้ย มันผ่านไปค่อนข้างเร็ว นะครับ ก็วันนี้เหมือนแบบ วิ่ง ตอนแรกวิ่ง easy สิบโลอย่างเงี้ย ซึ่ง easy สิบโลเราวิ่งเราวิ่งได้กันอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าพอมาวิ่งกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ย มัน รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ไปใน pace เดียวกันกันหลายๆคนอะไรเงี้ย มันได้วิ่งไปคุยไป มันได้แบบเออ มันเพลินอะแล้วเหมือนพอเรามี ก๊วนมีหมู่ก้อนอะไรกันไปอะไรเงี้ย มันไปได้ง่ายขึ้น อืม นะครับ ก็ เหมือนก็เป็น session สุดท้ายของปี เอ่อ ทุกคนก็มา easy เนาะ เออ ก็ตอนนี้ก็แยกย้ายก็เดี๋ยวไปพักผ่อนขึ้นปีใหม่กันละเรียบร้อย แต่ว่า เออ ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ยังแบบ ยังมีเป้าหมายในปีต่อไป สำหรับเรื่องการวิ่งอย่างชัดเจนอะไรเงี้ย แบบก็ยังแบบว่า เออ พยายามซ้อมพยายามอะไรอะไรเงี้ย ที่แบบ อืม ก็ ไม่ได้ไม่ได้หมดไฟในการวิ่งอะไรเงี้ย อืม ก็รู้สึก happy นะ เออ ได้มาวิ่งกับทุกๆคน ครับ ก็กลับถึงบ้านแล้ว ก็สรุป เดือนนี้ วิ่งไปทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย วิ่งไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง โลนะครับ ก็ ถือว่า เอ่อ ค่อนข้างเยอะ ก็วิ่งซ้อมด้วย แล้วก็วิ่งเล่นด้วยนะ ก็หลากหลายรสชาตินะครับ ก็ เดือนนี้ เป็นเดือนที่วิ่งสนุก นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ ทั้งปีก็วิ่งสนุกเหมือนกัน ครับ ก็ยังไงปีหน้าลุยต่อนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นปีที่ ที่น่าจะ ตื่นเต้นนะครับ ก็ ขอ Happy New Year ทุกคนนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับผมแล้วก็ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า เรามาลุยกันใหม่ คิดว่า ทั้งงานทั้งเรื่องตลาดวิ่ง ทั้งเรื่องแบบ community การวิ่งก็น่าจะ สนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นตลอดทั้งปีนะครับผม อืมก็ช่วงนี้เทรนด์วิ่งก็มาแรงนะครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าก็จะ น่าจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ เจอกัน บาย